แต่ต้องยอมรับว่าครั้งนี้เก็บความลับได้จริงๆไม่ใช่เพียงแค่ปากีสถานไม่รู้ รัฐบาลอื่นที่เป็นพันธมิตรอย่างอังกฤษ นาโต้ไม่รู้ นักข่าวทำเนียบขาวเนี่ย หน้าแตกเลยไม่รู้เลยจริงๆจนกระทั่ง พอ โฆษกทำเนียบขาวมากระซิบบอกนักข่าวว่าเวลาห้าสี่ทุ่มครึ่งคืนวันอาทิตย์บ้านเขาก็คือเก้าโมงเช้าบ้านเราเช้าวันจันทร์เนี่ยนะ ท่านประธานาธิบดีจะแถลงข่าว ข่าวแรกที่ผมเห็นผ่าน Twitter เนี่ยก็คือว่าเดี๋ยว โอบามาจะแถลงก็ยังเงียบๆอยู่ก็ไม่มีอะไรอีกคนหนึ่งก็ทวีตมาบอกว่ามันแปลกนะนี่มันค่ำวันอาทิตย์แล้วนะมันจะใกล้เที่ยงคืนแล้วนะประธานาธิบดีจะแถลงอะไรอ่ะปกติมันไม่มีนี่
ปกติเป็นวันหยุดด้วยวันอาทิตย์
อ่าอืมไม่มีเสร็จแล้วก็ผมก็เปิด ซี เอ็น เอ็น ซี เอ็น เอ็น นักข่าวทำเนียบขาวเขาเนี่ยคนนี้เก๋ากึกมากเลยพอโผล่มาพิธีกรถามว่าเป็นยังไงท่านประธานาธิบดีจะแถลงเรื่องอะไร แกไม่รู้ไง แกก็บอกว่า เป็นเรื่องที่เรากำลังตรวจสอบอยู่ครับ ตามที่ประธานาธิบดีท่านแถลงดึกอย่างนี้ก็แน่นอนต้องมีเรื่องที่น่าสนใจพิธีกรบอกว่าเอ๊ะมันเรื่องเกี่ยวกับกาดาฟีเปล่าลิเบียเปล่า
อืม
เพราะทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องอ่าว่าจับกาดาฟีได้หรือกาดาฟียอมแพ้หรือ
ทุกคนใช่ค่ะ เพราะว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาลูกชายรองคนสุดท้องของกาดาฟีเพิ่งจะถูกนาโต้ถล่มแล้วก็เสียชีวิตไป
ใช่ ใช่ ส่วนใหญ่คิดว่าเป็นเรื่องกาดาฟี ทีนี้นักข่าวทำเนียบขาวคนนี้ก็ไปเช็คข่าวมาสองทีกลับมาที่หน้าจออีกบอกว่าไม่ใช่ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องกาดาฟีอ่าคนนี้ก็ยิ่งยุ่งอะสิแล้วไม่ใช่กาดาฟีมาเรื่องอะไรแล้วกลับมาอีกทีนะบอกว่า
เอาแล้วเรื่องอะไร
แหล่งข่าวในทำเนียบขาวบอกว่าเกี่ยวกับ national security เกี่ยวกับมั่นคงอ่า
ความมั่นคง
ก็เริ่มละเริ่มตื่นเต้นละนะปรากฏว่านักข่าวทุกสายเนี่ยก็ลุ้นกันใหญ่ อีกสักประมาณสิบห้านาทีต่อมาตอนนั้นมีเริ่มมี Twitter หลายคนเนี่ยเริ่มจะเดากันใหญ่แล้วแล้วเชื่อไม่มีคนหนึ่งก็เดาไปเรื่อยนะเดาเรื่อง Bin Laden เลย
คือมันเป็นเรื่องที่ยาวนานจนเหมือนกับจะลืมๆกันไปแล้วด้วยซ้ำถูกไหมคะพยายามไล่ล่ามาโอ้สิบปีตั้งแต่เหตุการณ์
อืม อืม
สิบเอ็ด กันยา
อืม
แล้วตอนนี้ตะวันออกกลางมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเลย คือความสนใจไปอยู่ตรงนั้นหมดไง
แต่ ผมไม่รู้ว่าใครก่อนนะระหว่างนักข่าวสายความมั่นคงของ ซี เอ็น เอ็น ที่ชื่อดอนคิงเนี่ยหน้าตาเราคุ้นเคยดีเพราะออกหน้าอยู่เรื่อย กับ Twitter คนหนึ่งซึ่งเคยเป็นโฆษกส่วนตัวของอดีตรัฐมนตรีกลาโหม ของสหรัฐโดนัลด์รัมสเฟลด์ คนนั้นเขาทวีต เขาบอกว่ามีคนบอกผมว่าเขายิง Bin Laden แล้ว แต่ผมไม่รู้ผมยังทบทวนเวลาไม่ถูกว่าเพราะว่าผมเปิด
อืม
ซี เอ็น เอ็น ปั๊บดอนคิงเนี่ย นักข่าวสายกลาโหมเนี่ยโผล่มาบอก ซี เอ็น เอ็น บอกว่า ข่าวแรกกำลังบอกว่าข่าวที่ท่านประธานาธิบดีจะแถลงนั้นคือ Bin Laden ถูกจับและเสียชีวิต เท่านั้นแหละผึ้งก็แตกรังหมดเลยโอ้โห
แต่มันก็คาดกันไม่ถึงจริงๆว่าจะเป็นเรื่องบินลาเดน
แสดงว่าเก็บความลับได้ดีมากเพราะปกติข่าวในวอชิงตันเรื่องอย่างนี้ไม่มีทางลับ
ใช่ มันจะมันจะหลุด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 ออกมา
เพราะอะไรเพราะคุณต้องรู้มากกว่าแค่รัฐประธานาธิบดีรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศแน่และในทำเนียบขาวมันมีตั้งแต่ระดับเลโฆษกรองโฆษกผู้ช่วยเลขาแม้กระทั่งเสมียนเล็กๆเนี่ยก็ต้องรู้ได้ยินใช่ไหมเดี๋ยวท่านประธานาธิบดีจะแถลงแล้วเหรอเตรียมสคริปต์หรือยังอ้าวเตรียมรูป Bin Laden หรือเปล่าสมมตินะมันก็ต้องมีรู้กันหมดใช่ไหมแต่ครั้งนี้เงียบสงบ ซึ่ง ต้องถือว่าปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ย โอบามาสามารถควบคุมควบคุมสถานการณ์ได้อย่างดียิ่ง
แต่โลกเรานี่ถือว่าปลอดภัยมากขึ้นไหมคะคุณสุวิชัยเพราะวิจารณ์กันเยอะมากเลยคือตอน Bin Laden มีชีวิตก็บอกอันตรายตายไปแล้วก็ยังบอกก็อันตรายอยู่ดี <laughs> ตกลงปลอดภัยใช่ปลอดภัยขึ้นไหมคะเนี่ย
อันตรายมากขึ้น อันตรายมากขึ้นด้วย ผมว่าอยู่ที่ใครจะมองยังไงแต่ผมมองว่าแน่นอนที่ผ่านมาหลายปีเนี่ย Bin Laden ไม่ใช่เป็นผู้บงการแต่เพียงผู้เดียวละองค์กรอัลไกดาหรือว่าองค์กรก่อการร้ายได้มีการกระจายกระจายไปตาม cell site ต่างๆคือเป็นกลุ่มย่อยๆละ แต่ว่าที่เกิดขึ้นในหลายๆจุดทั่วโลกเนี่ยมันก็มาจากความแค้นเคืองสหรัฐความรู้สึกร่วมเนี่ยมันมีปฏิบัติการเหล่านี้ก็เลยเกิดขึ้นได้และผมเชื่อว่า Bin Laden ก็เป็นเพียง ผู้นำจิตวิญญาณเท่านั้นเอง แต่ว่าบารมีเขาเนี่ยมหาศาลเขามีทั้งเงินเขามีทั้งเครือข่ายและเขาก็มีทั้งความน่าเชื่อถือ ถามว่าถ้า Bin Laden ตายเนี่ยองค์กรอัลไกด้าจะสลายไปหมดไหมผมว่าไม่หมด แต่ขณะเดียวกันถามว่าการประสานงานความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ความเข้มข้นอุดมการณ์จะเหมือนเดิมไหมผมว่าจะอ่อนลง ต่อไปนี้ก็จะมีกลุ่มทำเหล่านี้มากขึ้นแต่ อเมริกาก็ มั่นใจมากขึ้นในการไป จับไล่ล่าทุกจุดเล็กๆผมว่าอเมริกาตอนนี้จะเข้มขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วจะบังคับให้ทุกประเทศที่เป็นพันธมิตรว่าเองต้องปราบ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 เพราะว่าเมื่อเราจัดการกับ
คือกลุ่ม
Bin Laden ได้แล้วเนี่ยที่เหลือจะต้องกวาดโดยเร็วที่สุด
คือหัวเนี่ยเรายังจัดได้เลยแล้วที่เหลือก็ต้องจัดให้ได้เหมือนกัน
อืม ไม่มีข้ออ้างไงอเมริกาก็จะกดดันประเทศต่างๆมากยิ่งขึ้น
พอ Bin Laden ตายแบบนี้นะทางจะเป็นกลุ่มอัลไคด้าเองหรือว่าจะเป็นกลุ่มตาลิบันฮามาสกลุ่มไหนก็ตามเนี่ยที่จับอาวุธใช้วิธีรุนแรงก่อการร้ายเนี่ยก็จะพูดเหมือนเหมือนกันว่าเดี๋ยวจะแก้แค้นจะดำเนินต่อสำหรับแนวทางของเขานะคะคือการก่อการร้ายแต่ทางสหรัฐนี่ก็พูดชัดเหมือนกันโดยเฉพาะฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีต่างประเทศนะคะว่า เราเองก็จะไม่หยุดนะที่จะไล่ล่าคุณเหมือนกัน
Even as we mark this milestone, we should not forget that the battle to stop Al Qaeda and its syndicate of terror will not end with the death of bin Laden.
แต่ว่าแน่นอนครับว่าสหรัฐก็ต้องปรับวิธีการของตัวเองในแง่การทูตและการเมืองไม่ใช่ว่าใครไม่เห็นด้วยกับตัวเองก็จะประกาศเป็นศัตรูและจะปราบเขาอย่างเงี้ยมันก็เป็นตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งว่าต้องส่งคนไปจัดการถึงบ้านเขา ในกรณีของซัดดัมฮุสเซนหนึ่งละบุกเข้าไปถึงบ้านแล้วก็ทำลายแล้วก็สร้างรัฐบาลใหม่นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งว่าอเมริกาก็จะเข้าไปแทรกแซงเข้าไปจัดการเองก็จะทำให้คนไม่พอใจมากขึ้น
คนที่ไม่ชอบก็จะแบบมาอีกละมาอีกละ
ชัดเจน ว่าเนี่ยเป็นเผด็จการเป็นมหาอำนาจแต่เพียงผู้เดียวใช้แต่อำนาจไม่เคยเข้าใจคนอื่นเลยเพราะว่าชัยชนะครั้งนี้ถ้าอเมริกาถือว่าเป็นชัยชนะโอบามาถือว่าเป็นชัยชนะเนี่ยก็จะยิ่งทำให้อเมริกาฮึกเหิมขึ้นนะ ต่อไปนี้ใครอย่า ใครอย่ากลางนะใครอย่ามาแย่อเมริกาอีกนะไม่มีทางนะเห็นไหมจัดการได้อย่างนี้
Tonight, we are once again reminded that America can do whatever we set our mind to. That is the story of our history. Whether it's the pursuit of prosperity for our people or the struggle for equality for all our citizens, our commitment to stand up for our values abroad, and our sacrifices to make the world a safer place.
ก็ไม่ได้แปลว่าโลกจะสงบมากขึ้นประเทศอย่างเราอย่างไทยเป็นพันธมิตรเนี่ยก็จะโดนกดดันมากขึ้น ฉะนั้นนี่คือ ปัญหาที่จะต้องเกิดขึ้นตามมาถ้าอเมริกาไม่ปรับวิธีคิดและไม่อยู่ร่วมกับประเทศอื่นๆที่ไม่เห็นด้วยกับตัวเองนี่ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่ต้องตามวิเคราะห์กันครับเพราะไม่มีใครตอบได้หรอกจริงๆแล้วว่าโลกจะปลอดภัยขึ้นหรือว่าเครือข่ายอัลไกด้าจะสลายหรือไม่มีแต่การคาดเดามีนักวิชาการเอาข้อมูลต่างๆเช่นในอิรักก็เคยเกิดขึ้นแล้วผู้นำของอัลไกด้าในอิรักเคยเสียชีวิตเมื่อ สองพันหก หลังจากนั้นไม่กี่ปีก็อ่อนแอลงอย่างยิ่งนั่นก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าทั้งหมดนี้ต้องดูครับว่าเครือข่ายจริงๆอัลไกด้าเข้มแข็งแค่ไหนอย่างไรสหรัฐจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรในแง่ของการเมืองและการทูตและการทหารด้วยฉะนั้นยังมีคำถามมากมายหลายข้อที่จะต้องตอบกันวันนี้เป็นเพียงเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นและมีใครคิดอย่างไรเท่านั้นเองครับ
เพราะฉะนั้นต้องติดตามต่อค่ะสำหรับเรื่องนี้วันนี้ขอบคุณคุณสุทธิชัยมากเลยนะคะ
สวัสดีครับ
เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ